โอเคนะฮะเราไปดูข้อที่ สิบสาม นะครับ ข้อที่ สิบสามเขาบอกว่า คลื่นต่อเนื่องขบวนหนึ่งเนี่ย เกิดจาก เกิดจากแหล่งกำเนิดนะที่สั่น ยี่สิบ รอบต่อวินาที ให้ F มานะครับ มีความเร็วเฟสนะมีความเร็วเฟส นะหรือว่าความเร็วคลื่นนี่แหละนะฮะ สามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับณจุดสองจุดบนคลื่นซึ่งห่างกัน ศูนย์จุดห้า เมตร นะครับจะมีเฟสต่างกันเท่าใด อ่าเฟสต่างกันคำว่าเฟสต่างกันก็คือหน้าคลื่นนะครับหน้าคลื่นมันต่างกันเท่าใด โอเคนะ อ่ะตอนนี้เรามีเรามี v ใช่ไหมครับ เรามี v เรามี f เรามี f นะครับ เราสามารถหา v ได้จาก f lambda นะครับหา v ได้จาก x lambda ซึ่ง ถ้าหนึ่ง lambda นะครับถ้าหนึ่ง lambda เฟสของมันจะต่างกันเท่าไหร่ครับ เฟสของมันจะต่างกันสามร้อยหกสิบองศานะถ้าหนึ่ง lambda นะครับเฟสต่างสามร้อยหกสิบองศา โอเคเรามาหาค่า lambda ตรงนี้กัน จาก v เท่ากับ f lambda เนาะ v สามสิบนะครับ f ยี่สิบนะ lambda เท่ากับเท่าไหร่ครับเราก็ย้ายไปหาร lambda เท่ากับ สามสิบส่วนยี่สิบตัดตัดนะก็คือได้ lambda ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ lambda เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร นี่เขาบอกว่าจุดเนี้ย จุดสองจุดเนี้ยมันห่างกัน ศูนย์จุดห้า เมตรใช่ไหม เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมาครับ อ่าถ้า ถ้า ศูนย์จุดห้า เมตรอ่าไม่ใช่สิถ้า ถ้า lambda นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร อ่าซึ่ง lambda เนี่ยมันเฟสต่างกันเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบ องศาถูกไหม อ่าเราก็เทียบอย่างนี้เลยถ้าสามร้อยหกสิบองศานะฮะ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วแล้วแล้ว แล้ว ศูนย์จุดห้า เมตรเนี่ย มันจะเท่ากับ กี่องศานะฮะเราก็ให้เป็น x อ่าคิดแบบนี้นะ นะครับโอเคทีนี้เราก็แก้สมการโดยการคูณไขว้ขึ้นไป ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดห้า x นะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สามร้อยหกสิบนะ สามร้อยหกสิบ คูณ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้ออกมาเท่าไหร่ครับ สิบ หนึ่งแปดศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า x นะ ทีนี้ก็ ก็ย้ายไปนะครับย้ายไปหาร ก็จะได้ x เท่ากับหนึ่งแปดศูนย์นะส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับผมแปลงเป็นสามส่วนสองแล้วกัน ย้ายสองขึ้นมาคูณนะครับ อ่า สาม หก เป็น สิบแปด ก็จะเป็น หกสิบ คูณสองนะครับ ได้ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นไอระยะ สอง จุดซึ่งห่างกัน ศูนย์จุดห้า เมตรเนี่ย เฟสมันจะต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการหาความต่างเฟสนะครับ พวกนี้พูดง่ายๆก็คือความต่างเฟสนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ไปดูข้อ สิบสี่ นะครับ โอเค ผมขยายได้เนาะ เพราะว่ามัน มันพื้นที่เล็กละ หรือว่าจะเอาพื้นที่เท่าเดิม เท่าเดิมก็ได้นะครับ เขาบอกว่าคลื่นเนี่ย มีความถี่ หกร้อย เฮิรตซ์นะ มี F หกร้อย เฮิรตซ์ แล้วก็มี V เท่ากับ สี่ร้อย เมตรต่อวินาทีนะครับ จุดที่มีเฟสต่างกัน สี่สิบห้า องศาจะอยู่ห่างกัน กี่เมตร เราก็หาค่าแลมดาออกมานะครับ โดยหนึ่งแลมดา หนึ่งแลมดามันเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งแลมดามันเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา โอเคนะ ทีนี้ถ้าเราจะหา ถ้าหา สี่สิบห้า องศาเนี่ยนะครับ สี่สิบห้า องศาเนี่ย มันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ คิดเป็นระยะเท่าไหร่นะ โอเคนะ เราหาแลมดาออกมาก่อนนะครับ จาก v เท่ากับ f แลมดา จาก v เท่ากับ f แลมดา เราก็ แทน f ลงไปนะครับ เป็น หกร้อยนะ v สี่ร้อยนะ แลมดาติดไว้ยังไม่ดูก็ย้ายเจ้าตัวนี้ไปหารก็จะได้ สี่ร้อย ส่วน หกร้อย นะครับ เท่ากับแลมดา ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะฮะ ได้แลมดาเท่ากับ สี่ส่วนหก ตัดทอนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เป็น สองส่วนสาม นะครับ เขียนว่าอันนี้คือหนึ่งแลมดาของเรานะครับ แลมดาเท่ากับ สองส่วนสาม ถ้าคิดในหน่วยเมตรก็จะเป็นประมาณ สองส่วนสาม เมตรนะครับ สองส่วนสาม เมตร หรือว่า ศูนย์จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ โอเค ทีนี้เราได้ระยะ x ไปแล้วนะครับ เราก็มาเทียบกับระยะตรงนี้ เราก็มาเทียบกันตรงนี้ ถ้า สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าหนึ่งแลมดาเนี่ย มันเท่ากับ สองส่วนสาม สองส่วนสาม เมตรนะ แล้ว สี่สิบห้า องศาล่ะ มันจะเท่ากับกี่เมตร อ่ะ เราก็คูณไขว้ไปทีนี้ครับ คูณไขว้ขึ้นไป ก็จะได้ สามร้อยหกสิบ เท่ากับ สี่สิบห้าคูณสอง เป็น เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ ส่วนด้วย ส่วนด้วยเท่าไหร่ เก้าสิบ ส่วนสามนะ เก้าสิบส่วนสาม นะอันนี้ x เนาะสามร้อยหกสิบคูณ x นี้ก็ตัดทอนกันได้ครับตัดกันได้ตัดตัดเหลือสามสิบ ใช่ไหมฮะทีนี้ก็ย้ายสามร้อยหกสิบไปหารก็จะได้ x เท่ากับ สามสิบส่วนด้วยสามร้อยหกสิบ ศูนย์ตัดศูนย์ นะครับสามส่วนสามสิบหกตัดได้ไหม ตัดได้เหลือ หนึ่งส่วนสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นระยะ x ที่มันมีเฟสต่างกันสี่สิบห้าองศาเนี่ย มันจะอยู่ห่างกันหนึ่งส่วนสิบสองเมตรนะครับอันนี้ก็คือวิธีการหาความต่างเฟสโดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์จะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ต้องจำอะไรอีกมากมายเราจำแค่ V เท่ากับ F lambda แล้วก็เอาไปเทียบกับ เฟสหนึ่ง lambda ก็คือสามร้อยหกสิบองศานะครับ โอเคนะ ทีนี้ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ข้อที่สิบห้านะเขาบอกว่า คลื่นขบวนหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ยี่สิบเมตรนะเคลื่อนที่ได้ระยะทางยี่สิบเมตร ในเวลาสี่วินาทีนะครับ ถ้าพบว่าจุดสองจุด บนคลื่นเนี่ย ห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับจุดสองจุดบนคลื่นห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตร มีเฟสต่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศาโอเคนะเฟสต่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศา จงหาค่าความถี่ก็คือหา f นะของคลื่นนี้ แล้วก็ หาอะไรออกมานะครับ คลื่นกระบวนหนึ่งได้ระยะทาง R เรามี S เรามี T มี S มี T ก็หาอะไรได้ครับ หา V ได้ นะครับจาก V เท่ากับ S ส่วน T นะฮะ V เท่ากับ S ส่วน T S ของเรา ยี่สิบ เมตรนะครับ T ของเราก็คือสี่เพราะฉะนั้น V ของเราก็เลยได้เท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาที อ่ะพอเรารู้ V แล้วเราค่อยไปหาความยาวคลื่น เพื่อที่จะมาเทียบกับไอเฟส หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยความต่างเฟสหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยนะครับ โอเคไหม อ่ะ เราหาแลมด้าจาก V เท่ากับ F แลมด้าครับ V ของเราก็คือห้าเนาะ F ตอนนี้รู้หรือยัง F ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ถูกไหม F ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ แลมด้า แลมด้าก็ยังไม่รู้อีก นะครับแลมด้าก็ยังไม่รู้อีก เราต้อง เราต้องหาไงเราหาจากตรงไหนครับ อ่ะเราหาจากตรงนี้ไง อ่า ถ้าหนึ่งแลมด้าใช่ไหมหนึ่งแลมด้ามันเท่ากับ สามร้อยหกสิบองศา อ่าหนึ่งแลมด้ามันเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา แล้วไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ยนะครับมันจะเท่ากับกี่แลมด้าล่ะ สมมุติครูให้เป็น x แลมด้าเนาะเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ ทีนี้ก็แก้สมการครับคูณไขว้ขึ้นไปคูณไขว้ขึ้นไป ก็จะได้สามหกศูนย์ x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ย้ายมาหารนะครับก็ได้ x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วยสามร้อยหกสิบตัดตัดเหลือ เหลือหนึ่งส่วนเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสามใช่ไหมสิบสอง สามเป็นสามสิบหก เพราะฉะนั้น x มันก็คือ มันก็คือหนึ่งส่วนสามอะไรหนึ่งส่วนสามแลมด้านะครับเนี่ย x ตัวนี้มันเท่ากับหนึ่งส่วนสามแลมด้า เพราะฉะนั้นไอ้ ศูนย์จุดสอง เมตรนี่แหละนะครับ ศูนย์จุดสอง เมตรเนี่ย นะ ศูนย์จุดสอง เมตรมันเท่ากับหนึ่งส่วนสามแลมด้า ทีนี้แลมด้าเดียวมันเท่ากับเท่าไหร่ล่ะก็คูณสามขึ้นไปถูกไหม อ่าแลมด้าเดียวมันก็เลยเท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตร อ่า เห็นไหมเราได้แลมด้าออกมาแล้วนะครับก็มาหา f จาก v เท่ากับ f แลมด้า โอเคนะตรงนี้ไม่งงนะครับตรงนี้ไม่งงนะ อันนี้คนละข้อนะครับคนละข้อ เราก็แทนแลมด้าเข้าไปครับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหก ทีนี้ย้าย ศูนย์จุดหก ไปหารก็จะได้ f เท่ากับห้าส่วน ศูนย์จุดหก ห้าหาร ศูนย์จุดหก นะครับหรือห้าสิบส่วนหกก็ได้เอาสิบคูณทั้งเศษและส่วน ได้ f ออกมา หกเท่าไหร่หก แปด สี่แปดใช่ไหมประมาณ f ประมาณ แปดจุดสามสาม นะครับ ตอบข้อ ตอบข้อหนึ่งนะครับโอเคเนาะ สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการหาความต่างเฟสนะครับสรุปอีกรอบหนึ่ง ก็คือ เราเอาหนึ่งแลมด้านะครับเอาหนึ่งแลมด้า ไปเทียบกับ เฟส หนึ่งแลมด้าซึ่งเฟสหนึ่งแลมด้าเนี่ยมันคือสามร้อยหกสิบองศานะครับเราต้องการเทียบ มุมเท่าไหร่ล่ะเทียบเฟสเท่าไหร่ล่ะสมมุติเทียบเฟสหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะเราก็เอาเฟสหนึ่งร้อยยี่สิบมาเทียบนะครับเทียบกับตัวนี้ แล้วเราจะเทียบกับระยะเท่าไหร่หรือว่าความยาวคลื่นเท่าไหร่เนี่ย นะครับเราก็เอาตัวเนี้ยมาเทียบเปลี่ยนเป็นตัวแปรนะครับพอเทียบเราก็แก้สมการโดยการคูณไขว้ขึ้นมาเราก็จะได้ ระยะห่างที่เราต้องการนะครับ เราก็จะได้ระยะห่างที่เราต้องการอ่านคือมันมันไม่ครบหนึ่งแลมด้าแน่นอนเพราะว่าตัวเนี้ยนะครับเฟสตัวเนี้ยมันน้อยกว่าสามร้อยหกสิบมันจะเป็นหนึ่งแลมด้าไม่ได้มันต้องน้อยกว่านะครับอย่างตัวเนี้ยเราหาออกมามันได้หนึ่งส่วนสามแลมด้า ซึ่งถ้าเราเอาไปเทียบกับระยะทางเนี่ย นะฮะไอหนึ่งส่วนสามแลมด้าหรือว่าเฟสต่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ย นะมันคือ มันคือ ศูนย์จุดสอง เมตรใช่ไหมครับเฟสต่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบ คิดเป็นแลมด้าก็คือหนึ่งส่วนสามแลมด้าเนี่ยคิดเป็นระยะทางก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตร นี้ถ้าเราจะไปหาแลมด้าเนี่ยเราจะไปหาแลมด้าเพื่อเพื่อมาคูณกับสมการ v เท่ากับ f แลมด้าเนี่ย แล้วก็คูณ คูณสามเท่ากับไอ้คูณสามกับ x เข้าไปเพราะว่าหนึ่งแลมด้า x มันเท่ากับหนึ่งส่วนสามแลมด้าใช่ไหมก็ย้ายข้างขึ้นไปคูณแค่นั้นเอง โอเคนะครับอันนี้ในการเปรียบเทียบหาความต่างเฟสนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คง พอไว้แค่นี้นะครับถึงข้อสิบห้านะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ